เช็ดนวมหน่อยครับ ตามกันต่อครับนี่เป็นคู่เอก ต่อกัน1 ปอนด์นะครับกางเกงสีแดงต่อให้ครับปานเพชรต่อให้บัวแก้ว รูปร่างก็ดูตามตาก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับบัวแก้วอาจจะ ลอยกว่าเล็กน้อยครับ ยืนใกล้ๆเลยครับ3คู่ผ่านไปนี่น็อกรวดครับ โอ้โหนี่แหมเหมือนเป็นอาถรรพ์ครับ โอ้คู่แรกนี่ก็ได้ดูของ พลิกล็อกมโหฬารเลยครับธานีจูเนียร์แม่ตัวเล็กนิดเดียวครับแต่ว่า ช็อกโลกเลยครับ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์วันนี้ ยกนี้ยก2นะครับ คู่เอกนำรายการ ทั้งคู่นี่ก็ มีเพลงแข้งที่ถือว่าหนักหน่วงนะครับ แลกแข้งกลางเวที ดูก่อนครับว่าคู่ต่อสู้นี่แข้งหนักแค่ไหนครับ ขยับปานเพชร นี่ครับสวนหมัดไป บัวแก้วก็ไม่ถอยไม่หนีนะครับ วันนี้ถ้าชนะ ปานเพชรได้นี่ขึ้นชั้นเลยครับ
โอ้แล้วว่าขยับไปเรื่อยเลยนะครับทางด้านของบัวแก้วแข้งขวาดอกเมื่อกี้นี่โอ้ออกได้สวยเลยครับ ปานเพชรเองก็ดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับขยับเข้าไปเรื่อยเหมือนกันครับ
มียับมีถีบครับทางด้านบัวแก้ว นี่ครับถีบซ้ายจิกเข้าไปที่บริเวณต้นขากับลำตัวครับ ถีบเก่งๆนี่ทำให้คู่ต่อสู้นี่ เนี่ยจุกได้เลยนะครับ โอ้ยนิดเดียวนี่ครับแหมหลุดทีโดนเป็นชุดเลยครับแต่ว่ายังออกไม่เต็มแรงนะครับบัวแก้ว
เรียกว่าหลุดไม่ได้นะครับหลุดนี่โดนทำโทษทันทีนะครับทางด้านของบัวแก้ว ปานเพชรนี่ก็มวยเข่าอยู่แล้วนะครับยังไม่รีบร้อนนะครับแต่ตอนนี้เริ่มจะล็อกได้โอ้โหดูบัวแก้วนะครับฝืนเอาไว้ทำให้ทางด้านของปานเพชรนี่ยังล็อก ได้ไม่ถนัดนะครับแล้วก็ยังตีไม่ได้ครับ แต่ก็ยังพยายามเดินนะครับ เบียดเข้าไปขยับเข้าไปหานะครับดูบัวแก้วโอ้โหอาวุธมวยนี่วันนี้ดูว่าจะหลากหลายนะครับยึกยักยึกยักนะครับจะเตะจะต่อยจะแทงเข่านี่ดูว่า จุกจิกไปหมดครับ
เป็นมวยที่ชกยากนะครับ เนี่ยครับพยายามจะถีบไปบริเวณ เหนือขอบกางเกงครับนี่ครับมาต้องระวังศอกด้วย3คู่ที่ผ่านมาน็อกรวดเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกครับวันนี้ได้เห็นหลากหลาย
โอ้โหวงในเวลาตั้งนะครับเอาแล้วครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ น่าจะเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับมวยเข่าอย่างปานเพชรจะทำงานได้หรือเปล่านะครับวันนี้
ตามกันต่อนะครับ เดินเข้าหาแล้วนะครับปานเพชร อยากจะใช้อาชีพหลักของตัวเองแล้วครับ เพราะว่าเป็นมวยที่ใช้ร่างกายเดินชวนทะเลาะอยู่แล้วเอาแข้งขวาไปครับบัวแก้วคืนด้วยแข้ง
โอ้โหวันนี้บัวแก้วนี่ก็ไม่ตกใจเลยนะครับอาวุธนี่หลากหลายด้วยทั้งศอกทั้งแข้งดูวงในนี่ลูกขวางโอ้ขวางดีนะครับมาดูนะครับว่าวันนี้ถ้าทางด้านของปานเพชรปล้ำไม่ได้นี่ก็เหนื่อยแน่นะครับบัวแก้วนี่เตรียมตัวมาดีแก้เกมมาดีด้วยครับวันนี้
เดินชวนทะเลาะ ตีเอาละครับเพลงเข่าหักหักหักนี่ครับ มวยเข่าต้องแข็งแรงแบบนี้ครับ
เขาอาชีพอยู่แล้วนะครับทางด้านของปานเพชรชวนทะเลาะนะครับเพราะว่ายกนี้นี่ดูว่าจะออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับในขณะที่ทางด้านของบัวแก้วนี่ขยับนะครับหลอกล่อดูนี่แหละครับแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ โอ้โหมาโดนแล้วครับแข้งขวาเครื่องเริ่มติดแล้วครับ ทางด้านของปานเพชร
วันนี้บัวแก้วนี่ก็มาชกรัดกุมเลยนะครับ เดินมาครับปานเพชรเดินมาครับ เดินมาแล้วทำอะไรได้ไหมนี่ครับถ้าช้าโดนก่อนเลยครับ ขยับมาพยายามจะชวนทะเลาะในขึ้นคอได้ไหมไม่ให้ขึ้นคอจังหวะการตั้งแม่โดนศอกครับใกล้ๆต้องระวังนะครับตั้งแขนอย่างเดียวก็ต้องป้องกันศอกให้ได้ด้วยครับ
ครับเรียกว่าโอ้โหวันนี้มาชกละเอียดด้วยนะครับแก้เกมมาดีนะครับพยายามจะขวางจะไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับแล้วก็มีแทงโต้ด้วยนะครับทางด้านของบัวแก้วรู้นะครับว่าทางด้านของปานเพชรนั้นประเภทเกาะติดคิดตังเหมือนกันเหนียวแน่นนะครับวงในแต่วันนี้ยังปล้ำไม่ได้นะครับดูอาวุธหลากหลายจริงๆทั้งหมัดทั้งศอกนี่เรียกว่าออกมาหมดครับ
ตีได้ไหมครับน้ำหนัก1 ปอนด์ จะมีผลหรือเปล่าจับขึ้นคอได้เด้งนี่แหละครับท่าไม้ตายของปานเพชรมาแล้วครับ โอ้อย่าให้เขาจับได้นะครับ เป็นมวยที่ล็อกได้จับได้น่ากลัวมากครับ
โอ้โหพอปล้ำได้นี่แฟนมวยนี่ฮือฮาเลยนะครับแต่ว่ายังตีได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเอาละครับต้องลงทุนต้องเดินเบียดขยับเข้าหาไปเรื่อยดูบัวแก้วนะครับพยายามที่จะ แทงเข่าสู้ไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบดูนะครับวงในนี่ยังล็อกได้ไม่ถนัดนะครับดูครับดูการขวางนะครับของบัวแก้ว
จับได้ดีด้วยนะครับบัวแก้ว ไม่ง่ายเลยครับแหมใครมองว่าชื่อชั้นกระดูกนี่ปานเพชรดีกว่าแต่วันนี้ โอ้มาทุกลูกเหมือนกันครับพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ
จะออกอาวุธได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับในขณะที่ปานเพชรนั้นเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับต้องชวนทะเลาะตลอดครับ
ตามกันต่อนะครับ ปานเพชรจาก101บัวแก้วสุรินทร์ครับซ้ายมาเตะซ้ายต่อยซ้าย ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับดักแทงไปอีกทีหนึ่งปานเพชรขึ้นคอได้แขนหนึ่งเอาละครับสองแขนแล้วครับตีได้ไหมไม่แต่ว่านี่ครับไล่แขนได้ดีเลยครับบัวแก้ว
ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยนะครับวงในนี่ที่ว่าแข็งแรงแข็งแกร่งของทางด้านปานเพชรแต่ว่ายังจับไม่ถนัดนะครับถ้าจับได้เมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องแน่ตอนนี้นี่เปลี่ยนแผนเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชรมีแข้งขวานี่นำทางไปก่อนนะครับแล้วก็จะปล้ำในตีเข่ามาโดนแข้งซ้ายนะครับของบัวแก้วนี่ดักเอาไว้ดูวงในมาดูกันที่วงในนี่แหละครับเอาละครับล็อกได้บัวแก้วก็พยายามสู้นะครับวงในนี้ไม่ยอมเสียเปรียบนะครับพยายามไล่แขนแทงสู้เหมือนกัน
มาพยายามจะชิงจังหวะการจับให้ได้เปรียบครับ ถีบไว้ก่อนครับบัวแก้วถีบไว้ก่อนครับ ปานเพชรขยับหลอกล่อเข้าในขึ้นได้ไหมเอาตีได้ครับ ตีแล้ว แขนซ้ายสอดขึ้นไปแล้วครับแต่ว่าแขนขวายังสอดไม่ได้เจอลูกขวางของบัวแก้วโอ้โหแกชิงยัดมาก่อนด้วยครับ
โอ้โหมาไล่แขนได้นี่ก็แทงเลยนะครับลูกแทงยัดไส้ขึ้นมาตรงๆนี่เจ็บนะครับเอาเลยครับตอนนี้วงในเด้งตีเอาล็อกได้เลยครับตีได้ไม่ได้ครับตอนนี้ทางด้านของปานเพชรเข่าอาชีพนะครับล็อกได้นี่ก็ตีไปเรื่อยนะครับเอาเลยครับโอ้โห ชุดนี้ก็ทำได้ดีครับ
ใช้ความรวดเร็วครับในการสอดครับ สอดปุ๊บตีปั๊บเลยครับบัวแก้วขยับ ซ้ายหลุด ปานเพชรย่องเข้าไปครับย่องเข้าไปครับหาเหลี่ยมอยู่ครับเนี่ยครับหาเหลี่ยมกระโจนเข้าในขึ้นได้ไหมเอายังเคลียร์ล่างไม่ล้มครับเอาล็อกแม่แกชิงสอดเลื้อยจนจับได้ครับ
โอ้พอจับได้นี่ดูว่าได้เปรียบเลยนะครับทางด้านของปานเพชรเพราะในนี่เหนียวใช้ได้นะครับแล้วก็ตีเจ็บนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มาดูบัวแก้วนะครับดูว่าชกละเอียดนะครับวันนี้ครบเครื่องจริงๆทั้งนอกทั้งในวงในก็พยายามที่จะไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบแล้วครับ
อยู่กันกลางเวทีตั้งไว้ยัดเข่าคืนครับ อาวุธสวยนะครับบัวแก้วแต่ว่าต้องขยันอีกนิดนึงครับ อาวุธนี่ดูตามสายตานี่จังหวะชัดเจนก็ไม่ได้เป็นรองครับ
เรียกว่าพยายามไล่แขนแล้วก็แทงสู้นี่ก็ทำได้ดีนะครับแทงได้สวยโอ้โหมาโดนแข้งขวาดอกนี้นะครับเอาเลยครับซ้ายโดนเกี่ยวไม่ล้มครับเทไม่ล้มนี่โดนโอ้โหเอาเลยครับเดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
ตามกันต่อนะครับ ยกนี้รู้ผลครับปานเพชรกับบัวแก้ว
สถานการณ์ก็ถือว่าชิงดำแล้วครับยกนี้มาดูกันนะครับว่า ใครทำได้นี่ก็น่าจะได้รับการชูมือแล้วครับ
อยากจะทำอะไรต้องทำเลยนะครับ เวลาเหลืออีก2นาทีนิดๆครับยกสุดท้าย เดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับนะครับ ถ้าอยากจะทำแล้วไม่ได้ทำครับ
ขยับไปเรื่อยนะครับทางด้านของบัวแก้วเองก็ยังคุมเชิงนะครับยังไม่รีบร้อนนะครับขยับหลอกล่อในขณะที่ปานเพชรก็เดินขยับเข้าหาเอาละครับยังไม่ออกอาวุธกันนะครับยกนี้นะครับทั้งคู่
ใกล้ๆครับ ทั้งคู่ก็ไม่มีใครอยากจะเข้าผีผลามเหมือนครับ กรรมการวิสุทธิ์เรียกทั้งคู่มาแล้วครับ เรียกแดงมาเรียกน้ำเงินมา บอกว่าเวลายังเหลืออีกเยอะเลยครับเอาอีกหน่อยสิครับ หยุดเร็วไปหน่อย
เอาละครับยังขยับเข้าหาตอนนี้บัวแก้วนี่เดินขยับบ้างนะครับมาดูครับปานเพชรออกไปถอยทรงตั้งรับแล้วครับตอนนี้ไม่เดินครับ เอาละครับต่างฝ่ายต่างก็ไม่เดินนะครับเดี๋ยวเชื่อเหลือเกินว่ากรรมการวิสุทธิ์นี่ต้องเรียกให้ทั้งคู่นี้ชกกันอีกครั้งแหละครับ
แข้งซ้ายไปทีหนึ่งครับบัวแก้ว เราก็เข้าใจนักมวยแหละครับ พอเดินแล้วนี่แหมมันอาจจะมีจังหวะหลวมครับ เดินพรวดพลาดก็ไม่ได้ครับ เอาอีกไหมครับกรรมการวิสุทธิ์บอก อีกหน่อยครับอีกหน่อยครับเวลายังเหลืออีก50วิครับเตือนครั้งที่2ของยกสุดท้ายครับ
เอาละครับพอเตือนมานี่ทั้งคู่นี่ก็ออกมาถอยกันเลยนะครับเรียกว่าเต้นดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คุมเกมแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับมีอยู่คนหนึ่งแล้วครับที่คิดผิดนะครับเดี๋ยวคอยดูครับ
ต้องมาลุ้นกันครับ ลุ้นด้านล่าง3ท่านเลยครับว่าชอบแบบไหนครับ ปานเพชรอปิติศักดิ์กับบัวแก้ว MC77 หรือบัวแก้วโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับ โค้งสุดท้ายครับ หลังจากนี้จะมีอะไรอีกไหมครับเหลือไม่กี่วินาทีแล้ว โอ้โหวันนี้นี่8คู่ช่วงแรก4ช่วงหลัง4โอ้โหคู่ขี้สูสีครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ แฟนมวยนี่เดากันไม่ถูกเลยครับก่อนชกนี่มองกันไม่ออก ชกแล้วยังมองกันไม่ออกด้วยครับ
ชกเสร็จนี่ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่รู้นะครับต้องเดาใจกรรมการแล้วครับทั้ง3ท่านว่าจะออกฝั่งไหนครับ
กรรมการวิสุทธิ์ นะครับ ใบที่2ใบสุดท้ายครับไปไหนครับ ไปไหนครับไปแดงครับ ปานเพชรอปิติศักดิ์นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนบัวแก้ว